เป็นพ่อเป็นแม่ก็อยากให้ได้ดี คนเป็นลูกก็ไม่อยากไม่อยากเป็น ไม่อยากเป็นในสิ่งที่พ่อแม่วางให้ ก็เลยไปคนละทางเนี่ย แล้วต่างคนก็ต่างทุกข์ แต่น้องคนนี้กลับมาเห็นตัวเองว่าอยากแก้ไข เห็นโอกาสอยากให้หนูจะมีโอกาสพัฒนาตัวเองได้ไหม เขาถามอย่างนี้เขาถามดีนะ ได้ ได้หมด ไม่มีใครไม่เคยผิดพลาด ไม่มีใครไม่เป็นหนี้ หนี้กรรมนี่แหละ แต่เราจะพัฒนากรรมยังไงล่ะทีนี้ให้มันไปต่อยังไง หัดทำความดีไปเจริญสติควบควบคู่กันไป มีโอกาสมาอยู่วัดมั่ง เพราะเขายังยังเรียนอยู่ มีโอกาสมาอยู่วัดสิบวันสิบห้าวัน เพื่อได้เรียนรู้เพื่อได้ศึกษาดูใจตัวเองจริงๆ แค่เริ่มอยากเห็นความผิดพลาดที่ผ่านมาแล้วนะ มันพอแก้ไขได้แล้วนะ คนเราส่วนใหญ่มันจะไม่เห็นความผิดพลาดของตัวเองนะเปรี้ยว มันจะมองพุ่งออกไป มันจะโยนความผิดให้ทั้งหมด แต่เมื่อใดที่ยอมที่ยอมยอมเห็นว่าตัวเองเนี่ยเริ่มผิดพลาดละ มันยังพอมีพื้นที่ให้แก้ไข
อย่างในกรณีนี้อย่างนี้นะคะแม่เจิ้นก็คือเจ้าตัวน่ะอยากจะปรับปรุงแก้ไขตัวแต่ว่าสภาวะแวดล้อมหรือทุกสิ่งทุกอย่างภายนอกน่ะ
อ่า
มันจะยังเหมือนเดิม
ใช่
เขาเนี่ยเขาเขาจะมีกำลังใจยังไงในการออกมาตรงเนี้ย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ ก็เลยให้เขามาเรียนรู้ว่าจริงๆแล้วเรื่องกรรมคืออะไร จริงๆคืออะไร เพราะว่าในใจเขาตอนนี้มันเรียกร้องอยู่ตลอดเวลา เพราะ เพราะว่าเขาต้องการอีกอย่างหนึ่ง แล้วมันได้อีกอย่างหนึ่ง พ่อแม่ทำมาอีกอย่างหนึ่ง เขาต้องการอีกอย่างหนึ่ง ก็เลยเห็นเหตุให้เขาวกเข้ามาดูที่ใจเอง ใจตัวเองเนี่ย ใจเขาเนี่ย ว่าเหตุจริงๆมันเกิดจากพ่อแม่เขาจริงๆเหรอ หรือมันเกิดจากใจเขาที่ไปรับเอาสิ่งสิ่งนั้นเข้ามาแล้วทุกข์เอง เรามองเป็นกลางๆ ถ้าเราไม่มีสติเราไม่สามารถมองเรื่องพวกนี้เป็นกลางๆได้ เพราะเราจะลงไปตัดสินทันที ชอบก็ดีใจไม่ชอบก็ผลักออก มันจะเป็นอย่างนี้ แต่เราจะไม่มองเห็นหรอกความห่วงใย เราจะมองไม่ถึงตรงนั้น อารมณ์เนี่ยมันตันไว้หมดละ มันต้องมาเรียนรู้วิธีอ่ะทีเนี้ย ต้องมาฝึกอยู่กับตัวเอง ต้องมาเห็นเหตุ ต้องมาพัฒนาตัวเอง ต้องมาความดีฟื้นใจขึ้นมาอีก ต้องหันให้เขารักษาใจ ต้องเห็น ชี้ให้เขาเห็นว่าเหตุของทุกข์จริงๆคืออะไร ให้เขาวกมาไม่ได้ มันไม่ได้เกี่ยวกับภายนอกแหละ มันไม่ได้เกี่ยวกับพ่อกับแม่เขาแล้วนะ ให้เขาเห็นตรงนี้ แล้วความทุกข์เขาจะคลายลงในใจของเขาเอง แต่หายากนะ หายาก เพราะคนคนหนึ่งที่จะยอมรับว่าตัวเองผิดพลาดเนี่ย น้อยนะ เพราะมันจะไม่เห็นความผิดพลาดของตัวเองหรอก มันจะไปเพ่งเล็งแต่คนอื่น
ทำไมการทำทาน การทำความดี การทำเพื่อผู้อื่นถึงช่วยให้ภาวนาได้ง่ายขึ้นคะ
การทำทานทำความดีช่วยภาวนาได้ง่ายขึ้น เพราะฐานของจิต การภาวนาเนี่ย การภาวนาคืออะไร คือพัฒนาใจ การที่เรามันมีความไม่ดีขึ้นมาในใจ เราต้องทำความดีสู้ไหมเปรี้ยว เราต้องสร้างนิสัยใหม่ ทำตัวนี้ให้เป็นชิน ทำความดีให้ชินให้เป็นนิสัยใหม่ขึ้นมา ที่เราทำให้คนอื่น แต่กลับกันเราทำให้ตัวเอง มันตีกลับหมดนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ตีกลับหมดเลย แต่เราไม่รู้ เหมือนจะพูดยังไงอะ สิ่งทุกอย่างที่เราทำลงไป กรรมคือการกระทำ เราให้คนอื่นให้ความรู้สึกดีๆแก่คนอื่น เรารู้สึกดีใจไหมเปรี้ยว รู้สึกสบายไหม กลับกันทีเนี้ยพอเราหวงอยากได้ของคนอื่น เราอึดอัดขัดเคืองไหม แต่เราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราทำไปแต่ละขณะขณะนี้ที่เราที่เราบอกว่าเราทำเพื่อคนอื่นทำให้คนอื่นเนี่ย มันคืออัตตามันลดลงในขณะนั้น เพราะมันขัดมันฝืน ฝืนฝืนฝืน ฝืนจนไม่มีความรู้สึกว่าฝืนนั่นคือนิสัยใหม่ทีเนี้ย ธรรมชาติมันไม่อยากให้คนอื่นหรอกมันห่วงไว้ แต่เห็นไหมหลวงตาหลวงตาให้ได้ง่ายมาก เพราะอะไร เพราะนิสัยที่สั่งสมมานาน ทำในสิ่งที่คนอื่นทำได้ยาก ถึงได้ในสิ่งที่คนอื่นได้ได้ยาก ทุกอย่างล้วนมาวกกลับมาที่สร้างเหตุ อยากได้ไม่ได้หมายความว่าจะได้ถ้าไม่ทำ ทำจริงๆคือสร้างเหตุ แต่คนเราทุกวันนี้อยากได้ดี แต่ไม่อยากทำดี อยากดี อยาก อยากรวยไปขอพร ไม่ตรงอ่ะ พระเจ้าก็บอกแล้วอยากรวยให้ถือ เอ ให้ทาน รวยให้ถือศีล อยากมีปัญญาให้ภาวนา ชัดเจนมากเลยนะ แต่เราเนี่ยหาอะไรกัน หาอะไรกัน แค่มีสติอยู่กับตัวเองเนี่ย ทุกอย่างจบเลยนะ แต่เพราะเราทำตามอารมณ์และความคิดจนเคยชิน ไม่เคยหยุดกระแสตรงนี้ได้เลย มันเลยไม่เห็น ทุกสิ่งทุกอย่างภายนอกเนี่ย เราทำเพื่อทิ้งหมดเลยนะ ไม่มีอะไรติดไปเลยนะ แต่กระแสจิตกระแสความคิดเนี่ย ที่เราสั่งสมเพิ่มกำลังให้มันแต่ละวันเนี่ย มันเพิ่มอนุสัยขึ้นมา สร้างอะไรให้ตัวเอง เคยดูไหม เคยย้อนดูไหม วันเราสั่งสมอะไรให้ตัวเอง กายนี่กินอาหาร จิต จิตนี่เสพอารมณ์นะ แล้วแต่ละวันนี่เราเอาอารมณ์ไหนมั่ง เราเลือกไหม พอใจเขาด่าอะไร กินหมดอ่ะ กินอาหารไม่เลือก จิตเนี่ย แต่พออาหารกายนี่กลับเลือก อันนี้ชอบ หายาบำรุงนั่นนู่นนี่ให้กิน แต่เรารักษากาย รักษาของทิ้งนะ แต่ใจเราไม่เคยรักษา ถ้าเรารักษาใจนะเปรี้ยว รักษาใจให้ดีเนี่ย ประเสริฐมากเลยนะอย่างอยู่ที่นี่รวมอยู่ที่นี่ ถ้าใจไม่ดีต่อให้นอนอยู่ปราสาทราชวังมันก็ไม่มีความสุขหรอก ถ้าใจดีอยู่ไหนก็ได้ แต่เราไม่เคยรักษาใจกันเลย เราไปรักษาอะไรก็ไม่รู้ เออ
คือที่แม่ชีเจิ้นบอกว่า ภาวนาคือแค่มีสติอยู่บนฐานลม แค่ความรู้สึกอยู่ภายในอยู่ข้างใน คราวนี้เนี่ยเอาในความเป็นจริงคือกะการที่เราจะฝ่ากระแสที่มันพุ่งออกข้างนอกตลอดเวลาเข้ามาอยู่ข้างในเนี่ย มันก็ ยากพอพอสมควรเหมือนกันนะคะ
มันยากมันไม่ยากหรอก ถ้ามันถ้ามันยากมันไม่ได้สอนกันเปรี้ยว แต่เพราะมันไม่ชิน มันยังไม่เป็น
อืม
แต่แค่เราทำมีเจตนา มันต้องอาจหาญ มันต้องเด็ดเดี่ยวจริงๆใจอ่ะ ต้องตั้งมั่นจริงๆว่าจะทำ ทำแล้วทำให้ต่อเนื่อง ถึงจะได้เห็นจะได้รู้ แต่ทุกวันนี้พอเราฟังมาเนี่ย ฟังเขาพูด ว่าสติจริงๆคืออยู่ข้างในไม่เคลื่อนออกไป เราก็อยากได้ตัวนั้น แต่เหตุของตัวนั้นคือทำแต่ละขณะขณะขณะนี่แหละ เดี๋ยวมันจะเป็นตัวนี้เอง ปุ๊บเราคิดตามเราอยากเอาตัวนั้นเลย มันเป็นไปไม่ได้ แต่ด้วยแต่ละขณะขณะที่เราทำเหตุวันหนึ่งเราทำเหตุมากพอ เดี๋ยวผลมาเอง เราทำไม่จบตัวนี้มันก็สั่งสมไปนะ เราถึงเรียกอริยทรัพย์ ชาติไหน ตอนไหนเราก็ทำของเดิมนะ เราไม่ได้ทำของใหม่ กิเลสก็ตัวเดิม ทำก็ตัวเดิม แต่มันไม่จบสักที ทำไมถึง ทำไมเราถึงไม่รู้สึกเบื่อกับการเสพอารมณ์เปรี้ยว ทำไมเราถึงไม่รู้สึกเบื่อเวลามันมีอารมณ์มันมีความคิด ทำไมมันมีอารมณ์ขึ้นมาเราทำตามมัน แล้วมันไม่รู้สึก คือฝืนหรือขัดเคืองอะไรเลย เพราะมันเป็นธรรมชาติ กลับกันทีเนี้ยพอเรามาฝึกสติเรากลับหงุดหงิด เพราะมันยังไม่เป็นธรรมชาติ วันหนึ่งที่กำลังสติตัวนี้มากพอ มันก็เป็นธรรมชาติของมันที่เราไม่ต้องมีเจตนาที่จะเข้าไปรู้อะไรเลย แต่แค่เราทำให้มันพอก่อน ทำให้มันถึงก่อน มันจะได้มาจากการฝืนการทิ้งเท่านั้นนะ การปฏิบัติจริงๆนี่ต้องอดทนขมขื่นเนี่ย เหมือนโพสต์เมื่อค่ำเนี่ย มันระลึกไปมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ไปเปิดเจอรูปที่เคยกราบตีนหลวงตา ร้องไห้ทั้งวันทั้งคืนน่ะแต่ก่อน อดทนขมขื่นฝืนทน แต่ไม่ มันต้องตายคากันน่ะ มันยาก การปฏิบัติเนี่ยไม่ยากแต่มันยากเพราะอารมณ์ที่มันจะพรั่งพรูขึ้นมา มารจริงๆอยู่ในใจเรา เวลามันขึ้นมานี่แหละไม่ใช่มารข้างนอกนะ มารข้างนอกทำอะไรไม่ได้ ความคิดเรานี่แหละ อารมณ์ความรู้สึกเรานี่แหละ สู้กับตัวนี้ต่างหากทีเนี้ย
มันมีอยู่นะคะแม่ชีเจิ้นที่แบบเวลาอารมณ์หรือความคิดมันพรั่งพรูขึ้นมาน่ะ มันรู้โดยสัญชาตญาณโดยเราฟังทุกวันว่า
อ่า
มันมาแล้วมันมาแล้วไม่ใช่เราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอย่าไปพูดกับมันอย่างนั้นว่ามันไม่ใช่เราหายใจเอาความรู้สึกตัวขึ้นมาเลยอ่าอารมณ์ความรู้สึกเคลื่อนออกไปนี่คือหายใจ อย่าไปโฟกัสที่อารมณ์ที่ความคิดให้โฟกัสที่ลมตัวเดียว ทำลมอย่างเดียวดูลมมีสติแนบกับลม ฝืนทนอยู่กับมัน มันจะเป็นสภาวะขึ้นมาขนาดไหนทุกข์ขนาดไหนก็ต้องอยู่กับมันให้ได้อย่าทิ้ง
คือเอาความรู้สึกของเราเป็นหลัก
ใช่
จับลมแล้วก็ความรู้สึกของเรา
ใช่ คนทุกวันนี้อยากพ้นทุกข์แต่ไม่อยากทุกข์เสียแต่พระพุทธเจ้าสอนให้เรียนรู้ทุกข์
เทียบกันสองสองสภาวะนะคะ เวลาที่อารมณ์มันถาโถมกับความคิด มันจะระวังมากกว่า
ใช่
กะแต่เวลาที่ มันผ่านไปแล้วคลื่นคลื่นอ่าอารมณ์มันผ่านไปแล้ว มันปกติละ มันจะลื่นเริงไปซะมากกว่า
ใช่เพราะฉะนั้นทุกข์ถึงเป็นดอกไม้ อาจารย์ถึงพูดว่าทุกข์เป็นสวนดอกไม้ของพระอริยเจ้าเพราะเรียนรู้ทุกข์นี่แหละเพราะมันมีทุกข์นี่แหละมันจะไม่เพลิน มันจดจ่อกันเลยถ้ามันทุกข์เนี่ยมันวางไม่ได้มันวางลมไม่ได้ พอมันวางลมไม่ได้สติก็ก็ต่อเนื่องอ่ะทีเนี้ย พอมันไม่ทุกข์มันก็เพลินอ่ะ มันก็จะเห็นตรงนี้ แต่คนเรากลับไม่อยากทุกข์ แต่ทุกข์นี่แหละคือของดีทุกข์นี่แหละคือของประเสริฐ เพราะถ้าเราเรียนรู้ทุกข์เราจะพ้นออกจากมันไง ไม่มีประการอื่น
เปียวเคยมีประสบการณ์ตอนนั้นนะคะตอนที่อ่าภาวนามาช่วงหนึ่งแล้วความรู้สึกมันอยู่ข้างใน แล้วอย่างตอนเนี้ยมันไม่ได้อยู่ข้างในแบบนั้น มันวันหนึ่งมันจะไปจับอยู่ข้างในบ้างน้อยนิดหน่อยคราวเนี้ยการภาวนาของเปียวคือเปียวเอาความรู้สึกตรงนั้นน่ะเป็นหลัก พอพอเรารู้ตัวว่าเราคิดหรือเราไปกับอารมณ์กินอารมณ์อย่างเงี้ย คือจะกลับมาดูลมแล้วถ้ามันยังไม่ใช่ความรู้สึกข้างในแบบนั้นเปียวก็จะดึงลมใหม่แบบนี้ถูกไหมคะ
ถูก แต่คือดูลมให้ต่อเนื่อง อย่าไป คือสังเกตใจอย่างเดียวเปี้ยว อย่าไปยุ่งกับอารมณ์นะสังเกตใจเราอย่างเดียว จะแสดงมามันจะโอดควรมันจะโหยหวน คนโน้นเดี๋ยวมันเกลียดคนนี้ ดูแล้วก็หายใจไปบางครั้งมันจะร้องไห้ดูดูเข้าไปเลย มันเหมือนคนบ้านะนักปฏิบัติเนี่ยถ้าดูเข้าไปจริงๆเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวหัวเราะ มีนะนั่งร้องไห้ดีๆไปเอาแว่นไอ้กระจกมาส่องเบิ่งอย่างของบันกับหัว ไม่ได้อย่างนี้สินะ ไฮไลท์แล้วย่างกระแย่งแว่นมือเจ้าของไห้ <laughs> ควายนี่ล่ะวันเพื่อนเหรอ
อืม
ทุกข์แต่เพิ่นทุกข์อีหยังคักแน่แท้
ให้มันแสดงออกมาเรื่อยๆมันจะหมดเองเหรอคะ
ให้มันแสดงออกมาแต่ไม่ใช่เราไปเพิ่มให้มันนะดูมัน
อืม
ไม่ใช่ว่ามันโอ้ยโอดควรโอ้ยไปบอกอยากพาไปพูดให้คนนั้นคนนี้เห็นใจอย่างนั้นอย่างนี้ก็ทำตามมันไม่หมดนะอย่างนั้น มันต้องดูต้องขัดต้องฝืนต้องทนจริงๆเวลามันเป็นขึ้นมาเนี่ยสภาวะแต่ละอย่างบางทีนี่บุ่มบุ่มบุ่มขึ้น หัวใจนี่สิลูบสิขาดออก หัวใจนี่มันบีบเข้าเต้นเต้นจากแบบ ไหวแห้งๆปุบปับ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 ว่ามันสิดูดออกมาทางนอกอ่ะ แห้งเต้นแห้งสุดบัดนี้ซาได้บัดนี้ ซาไว้มันสิบ่เต้นพุ่นละจนในค่ำเฮ้ยกูตายแล้วบ่วะจริงๆนะมันมัน ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่มันเป็นอย่างนั้น แรงมากเบามากสวิงขึ้นสวิงลงร่างกายเนี่ย เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็น แดดจ้าจ้านี่ห่มผ้าห่มเขาก็สิว่าผีบ่าย <laughs> เราก็มันหนาวนั่งมือหนาวแห้งๆนั่งเซ้ย มันเป็นอะไรอ่ะ แต่มันก็ต้องเรียนรู้ตัวนี้แหละไปเรื่อยๆ ขณะที่พอเรียนรู้ปุ๊บมันเข้าไปเป็นตลอดเพราะสติไม่ต่อเนื่อง เพราะเรียนรู้ทุกข์ไม่ใช่เรียนเล่นๆนะทุกข์จริงๆไม่ใช่ทุกข์ในหนังสือไม่ใช่ทุกข์เป็นตัวหนังสือไม่ใช่ทุกข์เป็นภาษาแต่สภาพทุกข์จริงๆทุกข์ในอริยสัจนี่คือทุกข์จริงๆแสดงแทนเล่นเอง <laughs> มันถึงกลัวเรื่องกรรมในทีนี้มันชดใช้กันตลอดชดใช้กันหมดเราทำอะไรมาต้องชดใช้เองทั้งหมด เพราะกรรมคือการกระทำการกระทำที่เราทำทุกทุกอย่างเท่าเม็ดทรายเราก็ต้องชดใช้ เพราะฉะนั้นมีแต่คนชั่ว ไม่ใช่คนชั่วคนโง่ ที่เลือกทำกรรมชั่ว เพราะการทำแต่ละอย่างคือทำให้ตัวเองนะไม่ได้ทำให้คนอื่น ทำเองชดใช้เอง